สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่มีขนมปังที่หมดอายุแล้ว หรือว่าขึ้นราเราอย่าไปทิ้งค่ะ เรานำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ เพราะในขนมปังนั้นจะมีประโยชน์ต่อต้นพืชผักเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนวิธีทำเราก็จะเตรียมน้ำมา1ลิตรค่ะ เราก็จะทำการบิขนมปังให้เป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ ในขนมปังเขาจะมีประโยชน์มีธาตุอาหารที่เยอะมากค่ะ เขาก็จะมีธาตุเหล็ก ไฟเบอร์ วิตามิน B2 มีโปรตีน มีสารอาหารที่เยอะมากเลยค่ะ เมื่อเราทำการบิขนมปังใส่แล้วเราก็จะคนๆเขาให้จมน้ำและเราก็จะนำฝามาปิด เราจะปิดแบบนี้เอาไว้ประมาณครึ่งวันเพื่อให้ธาตุอาหารเขาย่อยออกมาค่ะ หลังจากผ่านไปครึ่งวันเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปของเราก็จะทำการกรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ เพราะเนื้อของเขานั้นย่อยธาตุอาหารออกมาเป็นน้ำหมดแล้วค่ะ ส่วนเศษเนื้อที่เหลือเราก็จะนำไปเลี้ยงปลาในบ่อของเราต่อไปค่ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลไป1ช้อน น้ำตาลก็จะเป็นแหล่งพลังงานให้กับต้นพืชของเราเลยค่ะ ต้นพืชที่อ่อนแอ ต้นเขาก็จะงามและแข็งแรงค่ะ ตามด้วยนมจืด 3 ช้อนค่ะ นมจืดก็จะช่วยเร่งในการแตกยอด เพิ่มจำนวนดอกให้มาก แล้วก็ทำให้พืชของเรามีรสชาติกรอบและหวานอร่อยด้วยค่ะ เมื่อเราคนเข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาเทในเหยือก เราจะเติมน้ำไปอีกครึ่งลิตร รวมแล้วน้ำที่เราใช้ทั้งหมดก็ลิตรครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปรดพืชผักของเรากันเลยค่ะ เราก็มารดที่โคนต้นของเขาเลยค่ะ เราแค่รดที่โคนต้น มะเขือของเราก็จะมีการออกดอกมาให้เราเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ช่วยเร่งดอกให้พืชผักสวนครัวของเรามีดอกที่ออกเยอะ เหมาะสำหรับพืชที่ต้นอ่อนแอหรือไม่ออกดอกก็จะช่วยกระตุ้นในการออกดอกได้เป็นอย่างดีค่ะ เราก็สามารถรดได้ทุกๆ 10 วันเลยค่ะ นอกจากจะรดพืชผักสวนครัวแล้วไม้ดอกไม้ประดับเมื่อเรารดเขาลงไป ก็จะช่วยกระตุ้นให้เขาออกดอกมาเยอะแยะเลยค่ะ เพื่อนๆที่กินขนมปังไม่หมดหรือหมดอายุ เราก็สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยรดให้พืชผักและไม้ดอกไม้ประดับของเราดอกดกมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ